ดวงการงานการเงินในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม เดือนนี้เริ่มต้นงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ ด้วยความมั่นอกมั่นใจ เรียนรู้เร็วมีความสามารถหลากหลายเก่งรอบด้าน ถ้าพร้อมลุย โอกาสรวยก็มารออยู่ตรงหน้าค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านดวงดาวและไพ่สัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวเมษดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคาร ดาวการงานคือดาวพระเสาร์ ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นก็คือดาวการงานของคุณเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพการงาน ดาวการเงินของคุณก็เข้มแข็งเป็นเกษตรนะคะ ถือว่าอยู่ในจุดที่อาจจะไม่ใช่ภพการงาน ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ภพการเงิน แต่ก็เล็งตัวคุณ ดังนั้นมีโอกาสดีมากๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเป็นช่วงๆไปก่อนสำหรับสัปดาห์แรกก่อน เพราะว่าดาวมันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน ดาวการงาน ขอโทษค่ะ ดาวการเงินของคุณ มาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนอริ ดังนั้นเริ่มต้นมาเนี่ยการเงินนะคะ มีจุดพลิกผันพลิกโผ มีจุดที่ทำให้คุณจะต้องหงุดหงิดรำคาญใจนะคะ ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่เสีย มีเกณฑ์จะต้องเสียเงิน อาจจะเป็นในรูปแบบของการต้องไปซ่อมแซมอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างแล้วทำให้ของแตกหักเสียหายนะคะ ต้องไปเสียเงินตรงนั้น จุกจิกรำคาญใจเรื่องของการเงินนิดนึง ในขณะที่ดาวการเงินเสียในช่วงสัปดาห์แรก ดาวตัวตนคุณถือว่าดีนะคะ ดาวตัวตนเนี่ยอยู่ในราศีสิงห์เรียกว่าเป็นภพปุตตะ ภพแห่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ภพแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ดังนั้นนะคะ คุณมีโอกาสจะเริ่มโปรเจกต์โครงงานอะไรใหม่ๆ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย ถึงแม้ว่ารายจ่ายของคุณจะเยอะ แต่ในเรื่องของรายรับคิดว่าน่าจะยังมั่นคงดีอยู่ เพราะดาวการงานของคุณมั่นคงตลอดทั้งเดือน ถึงแม้มันจะเดินถอยหลัง นั่นแปลว่าการงานของคุณเนี่ยจะไม่ค่อยพุ่งทะยานมากนักนะคะ มีอุปสรรคปัญหาเยอะ แต่ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี ยังมีความมั่นคงดี สัปดาห์ที่สองของเดือนดาวการเงินย้ายและเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะ เป็นจุดที่โดดเด่น มีความเป็นเกษตราธิบดีทำให้คุณมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ ได้อย่างเข้มแข็งได้อย่างมั่นคง มีวิสัยทัศน์ในการสร้างเงินนะคะ แล้วยิ่งดาวการเงินมาเล็งกันกับดาวมฤตยู การสร้างเงินในรูปแบบของออนไลน์ หรือว่าในรูปแบบของการใช้นวัตกรรมใหม่ๆที่มาช่วยหาเงินนะคะ หรือใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือออนไลน์เนี่ย ตรงนี้คุณจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะค่ะ แต่ดาวตัวตนของคุณนะ กลับเดินเข้าสู่ภพเรือนที่เสียนะคะ ในขณะที่ดาวการเงินเดินเข้าภพดีนะ ดาวตัวตนก็ย้ายจากราศีสิงห์เข้ามาสู่ราศีกันย์ ดาวตัวตนสู่ราศีกันย์อยู่อย่างนี้ตลอดทั้งเดือนเรียกว่าอยู่ในภพอริ ทำให้คุณจะเจอเจอกับอุปสรรคปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เป็นอุปสรรคปัญหาที่คุณจะสามารถแก้ไขฝ่าฟันไปได้นะคะ เพราะว่าดาวตัวตนมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะแล้วก็อรินะ ก็มาอยู่ร่วมด้วย ดาวดวงนี้ทำให้เราสามารถจะติดต่อสื่อสารประสานงานกับคนรอบข้างได้ ถึงแม้จะมีความขรุขระบ้าง แต่ก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน ในขณะเดียวกันนะคะ ดาวพระอาทิตย์ก็จะเข้ามากุมตัวคุณในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ดังนั้นนะคะ คุณจะมีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีๆในการแก้ไขปัญหาทางด้านการงาน ดาวการงานของคุณนะคะ ในช่วงปลายปลายเดือนก็จะมีดาวพระพฤหัสเข้ามาร่วมอยู่ด้วย ตลอดทั้งเดือนเนี่ยดาวการงานโดนดาวพระเกตมาเล็งนะ ดาวพระเกตนี่เป็นเรื่องของความวุ่นวาย ดังนั้นน่ะจะมีเรื่องเข้ามาที่ทำให้คุณจะต้องทำงานแบบหัวฟูเลย เดี๋ยวก็ต้องทำอันนู้น เดี๋ยวก็ต้องทำอันนี้ แต่ว่าคุณเก่งค่ะ คุณสามารถที่จะจัดการงานให้มันสามารถแก้ไขปัญหารอบด้านได้ แล้วก็ prioritize งานนะคะ จัดเรียงลำดับอะไรสำคัญก่อนทำก่อน อะไรที่ deadline มาทีหลังทำหลัง เรียงลำดับการงานได้เป็นอย่างดี คุณจะไม่ได้ยุ่งวุ่นวายจนเกินไปนัก ถึงแม้ว่างานจะเข้ามาไม่เรียงลำดับ ไอ้นู่นเข้ามาก่อน ไอ้ deadline ไม่ด่วนก็เข้ามาก่อน แต่ว่าจะทำเหมือนด่วนนะ คนนู้นคนนี้ก็จะอยากจะได้ผลงานจากคุณอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็จะอ่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ คุณจะมีสตินิ่ง แล้วก็คิดว่าอันไหนต้องทำก่อน อันไหนจำเป็นทำก่อน อันไหนทำหลัง เรียงลำดับมันได้ดีแบบเนี้ย คุณก็ไม่ได้ยุ่งเหยิง ไม่ได้หัวฟูอะไรนะคะ ทีนี้ ดาวการงานที่มันเข้มแข็งเป็นเกษตรตรงนี้เนี่ย แต่มันมีมาตรฐานเดินถอยหลัง ทำให้ยังไงซะ การงานของคุณก็มีความมั่นคง แต่ช่วงนี้ใจร้อนไม่ได้ เพราะถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้งานมันพุ่งทะยาน คุณจะหงุดหงิด เนื่องจากว่ามันเดินถอยหลังนะคะ มันก็อะไร มันก็มีปัญหาอุปสรรคติดติดขัดขัด ไม่เรื่องนั้นก็เรื่องนี้อยู่เนืองๆ แต่ว่าถ้าคุณใจเย็นๆ แล้วค่อยๆแกะไปทีละปัญหาทีละปัญหานะคะ ไม่ใจร้อนคุณก็ไม่ต้องหงุดหงิด และเดี๋ยวมันก็เดินไปสู่การแก้ปัญหาได้ในที่สุดอยู่ดี นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเข้มแข็งมาก ดาวสวยมากนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ท้อถอยไปซะก่อน เพราะปัญหามันเยอะ มันไม่ค่อยพุ่งทะยานเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ท้อนะคะ คุณได้เงินแน่ๆนะ จากการทำงานเหนื่อย จากการที่พยายามอดทน แก้ไขปัญหาไปทีละเปราะทีละเปราะนี้ เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ ว่าไพ่บอกอะไรบ้าง ไพ่นี่ก็จะพูดถึงบุคคลที่เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยในที่ทำงานด้วย ว่าเราต้องมีระวังอะไรใครบ้างไหม สำหรับไพ่ประจำตัวของคุณเลยก็คือไพ่หนึ่งไม้เท้า นี่คือไพ่ของคนที่มีการริเริ่มอะไรที่ดีนะคะ มีการริเริ่มการงานใหม่ๆดี บางคนได้เปลี่ยนงาน บางคนอยู่ในองค์กรเดิมนั่นแหละนะคะ แต่เปลี่ยนแผนก หรือบางคนทำงานที่แผนกเดิม ตำแหน่งเดิม แต่มีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเข้ามาให้เราได้แสดงฝีมือนะคะ แล้วคุณก็ได้ไพ่ The Magician อย่างที่บอกไป คือไพ่ของคนเก่งรอบด้าน คือไพ่ของคนที่เรียนรู้เร็วด้วย ดังนั้นงานที่เข้ามาตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นงานใหม่ บางทีเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยด้วยซ้ำ แต่คุณก็จะมีความสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็ว มีศักยภาพที่จะหยิบจับอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ก็เข้าอกเข้าใจกับเนื้องานของมันได้เต็มที่ ทำให้สามารถที่จะทำงานลงมือทำงานได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ ฝีมือไม่น่าเป็นห่วงนะคะ งานที่จะเข้ามาจะเข้ามาอย่างถาโถมเลยตามลักษณะของสิบไม้เท้าเลย แบกภาระทางด้านการงานเอาไว้เยอะทีเดียวนะคะ แต่คุณก็ได้ไพ่ The Sun ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่มีความ สว่างไสวอะมีความรุ่งโรจน์ ดังนั้นเนี่ยคุณมีฝีมือที่จะทำให้ตัวของคุณเองรุ่งโรจน์จากการแสดงฝีมือจากงานเหล่านี้ที่มันเข้ามาอย่างถาโถมตรงนี้นะคะทำให้คนรอบด้านเห็นเลยนะคะว่าคุณมีความสามารถแค่ไหนที่คุณจะเอาอยู่ในทุกๆงาน ตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่ ที่เราจะได้แสดงฝีมือนะคะ คุณอย่ามองว่าโอ้โหงานเยอะจังเลยท้อถอยอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าท้อนะคะ คุณต้องมองว่านี่คือโอกาสดีๆ คุณจะท้อง่ายในช่วงนี้เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณอะอยู่ในภพอรินะคะภพแห่งเห็นอะไรก็เป็นปัญหาไปหมด บางทีเนี่ยมีคนไกด์ไลน์ทางออกให้ทุกทางออกก็มีปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งๆที่จริงๆมันไม่ได้แย่จนเกินไป แต่ตัวเราเนี่ยเป็นเป็นอริแก่ตัวเองนะคะ ตัวเราอะท้อเอง ตรงเนี้ยมันเหนื่อย อันนี้พูดดาวผสมไพ่อะนะคะเพราะว่าไพ่ตัวตนไพ่ตัวตนคุณได้ไพ่ของการริเริ่มก็จริง แต่ไพ่ในความรู้สึกลึกๆดันได้ไพ่ The Moon ซึ่งเป็นไพ่ของความท้อ เป็นไพ่ของความกังวลนะคะ อันนี้ก็เกิดจากอิทธิพลที่ดาวประจำตัวคุณเข้าสู่ภพเรือนที่เสียภพเรือนอรินั่นแหละนะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เรามองหาวิธีแก้ปัญหาเนี่ย เราต้องมองว่า เฮ้ย ทุกปัญหามีวิธีแก้นะคะ ไม่ใช่ทุกวิธีแก้คือปัญหาทั้งหมด พอจะแก้ตรงนั้น อ๋อ เดี๋ยวก็ติดตรงนี้ พอจะแก้ตรงนี้ก็ติดตรงนู้นนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นเป็นทัศนคติของคนที่จับโจทย์ทำอะไรก็ไม่สำเร็จหาทางออกหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่คุณ โดยเฉพาะมันไม่ควรจะเป็นคุณในช่วงนี้นะคะ เพราะช่วงนี้ความสามารถคุณค่อนข้างจะโดดเด่นมาก อยู่ที่กำลังใจว่าจะท้อหรือไม่มากกว่า ทีนี้ในเรื่องของ ตัวงานนะคะ ต้องลุย ต้องพร้อมลุย เพราะว่าถ้าท้อเนี่ยมันไม่ทัน เนื่องจากว่างานมันล่าช้ามาก ถ้าเราไม่ลุย ถ้าเราไม่ขยันเป็นสองเท่าเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำให้ทัน deadline ได้นะคะ แต่ถ้าคุณพร้อมลุยเนี่ย ศักยภาพคุณมีพออยู่แล้วที่จะทำมันสำเร็จ ในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วมาคู่กันกับไพ่สิบถ้วย นั่นแปลว่ามันอยู่ในจุดที่คุณสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ จนกระทั่งทำให้ชีวิตของความเป็นอยู่ของคุณนั้นเป็นสิบถ้วย ก็คือมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขดีนะคะ การเงินไม่น่าเป็นห่วงค่ะ มีเงินเข้ามาอย่างมั่นคงดี แค่เฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเท่านั้นเองที่มีเกณฑ์รายจ่ายอะไรบางอย่างนิดหน่อยนะคะ ทีนี้คนรับรอบข้าง เจ้านาย เจ้านายมองว่าคุณเก่ง เจ้านายมองว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพสูงมาก แล้วก็เป็น เดอะสตาร์ เป็น เป็นดาวในใจของเขาเลยนะคะ คือเป็นดาวเด่นในใจของเจ้านายเลยนะ แล้วเจ้านายเนี่ย ก็เจ้านายนี่แหละ เห็นเราเก่งก็ทีนี้ก็เอาใหญ่เลยนะคะ ทุ่มงานมาให้เราใหญ่เลย บางทีก็ไม่ได้ดูเลยว่าเราก็เต็มไม้เต็มมืออยู่แล้วนะคะ ในจุดนี้มีเกณฑ์ว่าเราอาจจะอยู่ดีๆก็ control อารมณ์ไม่ได้ หัวร้อนหัวเสียใส่เจ้านายนะ แล้วก็เจ้านายก็อาจจะอึ้งๆไป ตรงนี้พยายาม control อารมณ์หน่อยนะคะ ดาวประจำตัวอยู่ที่ภพอริทำให้คุณ control อารมณ์ยาก ไพ่ก็เจอไพ่ Tower ไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งเข้ามาอีก ทะเลาะกับใครไม่ทะเลาะดันไปทะเลาะกับนาย ซึ่งไม่เป็นผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆพูดถ้างานมันเยอะไป นายเนี่ยเขามีทัศนคติที่มองเราในแง่ดีอยู่แล้วว่าเขามองว่าเราเก่ง แต่ถ้ามันเยอะเกินกำลังไปค่อยๆพูดนะคะ บอกนายว่าเดี๋ยวขอทีละงานนะ เดี๋ยวทำงานนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอางานใหม่ให้ ไม่งั้นเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วเรารนอย่างนี้ ค่อยๆพูดดีๆได้นะคะ อย่าไปใช้อารมณ์นะ ในเพื่อนร่วมงานก็เช่นเดียวกัน มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ขัดอกขัดใจกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากความเครียดมากกว่า ไม่น่าที่จะมีใครที่จะมีปัญหากับคุณแบบ personal นะคะ น่าจะเป็นความเครียดของคุณเอง แล้วก็ความเครียดของเพื่อนร่วมงาน หรือว่าความเครียดของสถานการณ์ในที่ทำงานที่ทุกอย่างเนี่ยมันบีบคั้นนะคะ ทุกคนต้องแสดงฝีมือให้เต็มที่ อย่างเงี้ย แล้วก็ ยอดขายก็ตก สถานการณ์รอบข้างบ้านเมืองก็ดูมันแย่ไปหมด ทุกคนเครียดหมดนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องกระทบกระทั่งใหญ่โตได้ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนคุณอาจจะไม่ได้ดูดวงนะคะ แต่คุณดูคุณรู้ก่อนว่าคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะมีอารมณ์ร้อนอารมณ์เสียกับเพื่อนร่วมงาน คุณรู้ก่อน คุณก็สามารถยับยั้งไม่ให้มันเกิดได้นะ ไพ่ Tower ไม่ได้เป็นไพ่ที่บอกว่ามันจะต้องเกิดแน่ๆ Tower คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง Tower สามารถที่จะแก้ได้โดยมีสติดังนั้นขอให้มีสตินะคะ แล้วก็ใจเย็นๆเข้าไว้ การมีสติจะทำให้เราควบคุมได้ว่า โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่การที่จะไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอยู่หรือเปล่า เนี่ย พอมีสติเราก็ไม่ทะเลาะ เราก็เดินถอยออกมา มันก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนทางด้านลูกน้อง สำหรับคนที่มีลูกน้องยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีค่ะ ลูกน้องกลมเกลียวกันดี ลูกน้องยังเป็นตัวช่วยให้กับคุณได้อย่างดี แบ่งเบาภาระคุณได้ดีพอสมควรค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เม็บ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ